สำหรับหัวข้อที่ หก นะคะ ใน Additional principles of training นะคะ ชื่อว่า Variation พูดตามครู Variation นะคะ แปลว่าอะไร มาดูความหมายกันนะคะ It is important to maintain interest. This helps an individual keep to their training schedule. Vary your training program to avoid boredom and maintain enjoyment นะคะเอามาดูคำศัพท์กัน คำแรกนะคะ พูดตามครูนะ vary vary นะคะ แปลว่าทำให้แตกต่าง ทำให้หลากหลายนะคะ ต่อไป important important นะคะ แปลว่าความสำคัญ ต่อไป maintain maintain เจอหลายรอบแล้วนะ maintain รักษาหรือคงไว้ก็ได้นะคะ interest interest นะคะ แปลว่าความสนใจหรือสนใจก็ได้นะ คำนี้เจอบ่อย อ่ะ อีกรอบนึงเนาะ individual individual นะคะ แปลว่าแต่ละบุคคลนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ อ่านว่า schedule schedule นะคะ หมายถึงตารางเรียนหรือตารางฝึกซ้อม บางทีเนี่ยเราอาจจะได้ยินคนอ่านคำนี้อ่านว่า schedule ก็ได้นะ อ่านได้สองอย่าง อ่านว่า schedule ก็ได้ อ่านว่า schedule ก็ได้นะคะ ต่อไป avoid avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะคะ ต่อไป boredom boredom นะคะ แปลว่าความน่าเบื่อนะ สุดท้ายค่ะ enjoyment enjoyment นะคะ แปลว่าความสนุกสนานหรือว่าพอใจนั่นเองเนาะ โอเค นะคะ ดังนั้นเวลาเราฝึกซ้อมนะ variation ก็คือเนี่ยเนี่ยตอนแรกก็อ่ะทำท่านี้ทำมาก็เปลี่ยนมาท่านี้ เปลี่ยนมาท่านี้ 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 คือต้องมีความหลากหลายนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกัน ความหมายของ uh, variation ก็คือ it is important มันสำคัญมากเลยที่จะ maintain interest ที่จะยังคงรักษาความน่าสนใจของการฝึกซ้อมเอาไว้นะคะ This helps สิ่งนี้มันช่วยให้ an individual ก็คือช่วยให้แต่ละคนนะคะ keep to their training schedule keep ในที่นี้แปลว่ารักษาเหมือนกันรักษาหรือคงไว้ เหมือนคำว่า maintain เหมือนกันนะคะ แปลเหมือนกันนะคะ รักษาตารางการฝึกซ้อมของตัวเองไว้นะ บางคนเนี่ยถ้าฝึกไปแล้วแล้วก็จะโอ้โหทำท่าเดิมบ่อยๆ เจอแต่อันเดิมๆก็เบื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าการทำให้มันมีความหลากหลายเนี่ยมันก็จะทำให้เออยังน่าสนใจอยู่ ยังอยากซ้อมอยู่อย่างนี้นะคะ Vary your training program ก็คือการทำให้ training program เนี่ยมันมีความแตกต่างหลากหลายนะ เพื่อที่จะ avoid หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง boredom ก็คือหลีกเลี่ยงความน่าเบื่อนะคะ และก็ยังคงรักษาความน่าสนุกเอาไว้ได้นั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย variation นะ ความสนุกคือเอ่อหัวใจหลักของการฝึกซ้อมนั่นเองนะคะ